ผมแนะนำก็ได้นี่ครับ ให้ทำหูแบบนี้นะครับ คือว่าให้มีสองรู ไม่มีการหักครับนี่ครับใช้มายังไม่เคยหัก นี่ครับ ใช้มานานด้วยแล้วครับ ประมาณ สี่ห้า ปีครับใช้มายังไม่เคยหักนะครับนี่ครับไปทำมาแบบนี้ใช้เหล็กเหนียวนะครับแล้วใช้ ลวดเชื่อม ลวด L นะครับ แอล ห้าสิบห้า เชื่อมนะครับเพราะว่ามันเป็น สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์ สี่ ล้อซิ่งเนาะ โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไป อัดจารบีของแทรกเตอร์นะครับ ว่าเราจะอัดตรงไหนบ้างแล้วก็ จุดจุดนั้นอ่ะเราต้องอัด น้อยหรือว่าอัดเยอะ โอเค เพื่อลดการสึกหรอของ อุปกรณ์ของเรานะครับครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมา บอกทุกจุดเลยของแทรกเตอร์ตัวนี้จะเป็น รุ่น แอล สี่เจ็ด ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่ผมใช้งานมา ตลอดเนี่ยครับว่าผมอัดจุดไหนบ้าง ที่สำคัญสำคัญนะครับ แต่มันก็สำคัญหมดแหละครับ แต่ว่าจุดๆนั้นอ่ะเราจะอัดเล็กหรือว่าจะอัด น้อยหรืออัดมาก คือว่าถ้าอัดเยอะไปปุ๊บอุปกรณ์เราก็จะเสียหาย บางทีนะครับ ยางหุ้ม ฝุ่นอะไรพวกนี้ ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ว่าผมอัดจุดไหนบ้าง ครับผม ไปโอเคครับจุดแรกของเราก็จะเป็น ลูกหมากครับลูกหมาก คานล้อหน้า ลูกหมากเลี้ยวล้อนะครับ สองข้าง เดี๋ยวมาดูวิธีการอัดนะครับวิธีการอัดของผมก็ ไม่ต้องอัดเยอะนะครับเดี๋ยวยางกันฝุ่นมันจะขาด สัก สามสี่วันก็อัดก็ได้นะครับ
อัดสักสามครั้งสี่ครั้งครับ นี่ครับอัดเข้าไปครับ
พอนะครับไม่ต้องอัดเยอะ คือแบบว่า ถ้าสมมติเราอัดเยอะ เดี๋ยวยางกันฝุ่นนะครับ ยางกันฝุ่นของเรา นี่นะครับเห็นไหม ยางกันฝุ่นตรงนี้ของเราครับมันจะขาด เวลาเราอัดเยอะ ถ้าสมมติยางกันฝุ่นมันแตกเดี๋ยวฝุ่นหรือว่าเศษหินเศษอะไรมันเข้าไปปุ๊บ มันทำให้ลูกหมากเราสึกไปนะครับ ครับผมไปอัดสองข้างเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปนะครับ ว่าจะอัดตรงไหนโอเค โอเคครับต่อไปก็จะเป็น วิธีการอัดจารบีคานล้อหน้าเนาะ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น รูระบายมันนะครับคือว่าเป็นท่อหายใจเนาะ คือว่าเวลาเราอัดจารบี คานล้อหน้าตุ๊กตาหน้านะครับตุ๊กตาหน้าก็จะอยู่ ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วตุ๊กตาขวาเป็นตุ๊กตาข้างหลังนะครับจะอยู่ฝั่งขวาแล้วรูระบายอยู่ฝั่งซ้ายสลับกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปอัดกันให้ดูเลยนะครับว่าควรอัดยังไง เวลาการอัดนะครับให้อัดจนให้มันแฟตออกจากนี้เลยนะครับ อัดให้จารบีเก่าครับมันแฟตออก ระบายจากข้างในนะครับออกมาโอเคเดี๋ยวผมอัดให้ดูนะครับ นี่นะครับวิธีการอัดก็ เสียบหัวอัดเข้าไปนะครับ ก็อัด อัดนะครับ อัดนะครับนี่ครับ เอาให้จนมันแฟตเลยนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับตอนนี้มันไม่ออกนะครับมันจะแฟตออกตรงนี้แทนเห็นไหมครับ ที่จริงมันต้องแฟตออกนี่นะครับตอนนี้ บูทมันหลวมมันก็เลยออกตรงนั้น ถ้าของใครบูทหลวมก็ให้มันออกแบบนี้ก็ได้นะครับโอเคนี่คือถือว่าผ่านนะครับไปเดี๋ยวไปดูข้างหลัง นี่นะครับตัวนี้เป็นรูหายใจของมันเนาะนี่ นี่ครับ หัวอาจจะอยู่ฝั่งขวานะครับตุ๊กตาหลังนี่ครับ ตุ๊กตาคาล้อหน้า หัวอาจจะอยู่ฝั่งขวาแต่ถ้าข้างหน้าจะอยู่ฝั่งซ้าย เนาะครับผม ก็อัดคือแบบว่าให้มัน แฟตออกจากท่อหายใจโอเคนะครับ ไปเดี๋ยวดูจุดต่อไปเลยนะครับ นี่ครับจุดข้างหน้าของเรานะครับจุด คานล้อหน้าของเราก็จะมีอยู่ สี่จุดนะครับ ที่ ต้องอัดนะครับ อัดสักประมาณสองวันก็ได้นะครับสี่สิบ สี่สิบชั่วโมงก็ได้นะครับ แล้วก็ ขัด สักประมาณสี่สิบชั่วโมงนะครับเราค่อยอัดนะครับครับผม เดี๋ยวเราไปดูชุดหลังเลยนะครับว่า ต้องอัดตรงไหนบ้าง นี่ครับมาดูชุดหลังกันเลย ชุดหลังของเราก็จะ อัด เราจะอัดนี่ครับดู คือว่าแขนโยก เข้า พี ที โอ นะครับเข้าเกียร์ พี ที โอ นั่นแหละครับมันจะมีตรงนั้นจุดหนึ่ง เราต้องใช้ เป็นแบบว่า เป็นสาย เป็นสายยืดหยุ่นได้นะครับถึงจะอัด ถึงจะเอาเข้าไปอัดได้ เสียบเข้าไปอัดครับ นะครับมันมีตรงนั้นจุดหนึ่งแล้วก็ ตัวนี้เป็น แขนก้ามปู แขนยกไฮดรอลิกนะครับ นี่ผมแนะนำก็ได้นี่ครับ ให้ทำหูแบบนี้นะครับ คือว่าให้มันมี สองรู ไม่มีการหักครับนี่ครับใช้มายังไม่เคยหัก นี่ครับ ใช้มานานด้วยนะครับ ประมาณ สี่ห้า ปีครับใช้มายังไม่เคยหักนะครับนี่ครับไปทำมาแบบนี้ ใช้เหล็กเหนียวนะครับ แล้วใช้ ลวดเชื่อม ลวด L นะครับ แอล ห้าสิบห้า เชื่อมนะครับเพราะว่ามันเป็น ลวดเชื่อม ลวดเชื่อมเหล็กเหนียวพิเศษ โอเคนะไปถาม ร้านขายดูก็ได้นะครับว่าเอาลวด แอล ห้าสิบห้า นะครับซื้อเป็นเส้นนะครับแยกขาย โอเค นี่ครับ ข้างนี้ก็จะมีที่อัดตรงนี้ มีสองข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวตั้ง ตัวตั้ง control นะครับให้มันยกสูงยกต่ำโอเค ตั้งลูกสูบนะครับ เดี๋ยว ถ้าว่างเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ครับผม มาเดี๋ยวมาดูจุดต่อไปจุดต่อไปก็จะเป็น ขาเกียร์เต่ากระต่ายนะครับ ขาเกียร์เต่ากระต่ายมันจะมี คือว่ามันจะมี หัวอัดอยู่ตรงนั้นนะครับให้เราอัดคือว่าเวลาเข้า เต่ากระต่ายปุ๊บมันจะฝืดๆนิดๆผมรู้ว่าของพี่ๆเพื่อนๆน่าจะเป็นกันอยู่นะครับคือว่ามัน เวลาเข้าเกียร์มันจะ ฝืดนะครับคือว่าเราไม่ค่อยได้ใช้งานมันบ่อย โอเคมันก็เป็นแบบนั้นนะครับปกติครับไม่เป็นอะไร ครับผมเดี๋ยวมาดูจุดต่อไปนะครับ จุดต่อไปก็ จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงเนาะ จะเป็นของอุปกรณ์ต่อพ่วง ที่เราควรอัดนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นตุ๊กตาหน้า นี่มันจะมีลูกปืนอยู่ตรงนี้ครับ เราควรอัดเพราะว่า ผานนี่ ก็สำคัญนะครับคือว่าเวลาเราใช้งานเนาะ เราใช้งาน คือว่ามันหมุนตลอด มันทำงาน วันหนึ่งมันหมุนกี่รอบก็ไม่รู้นะครับ เราควรอัดจะมีที่อัดก็จะมีนี่หนึ่งจุดเดี๋ยวข้างหลัง ไปดูข้างหลัง อ๋อเดี๋ยวบอกวิธีการอัดก่อนนะครับ วิธีการอัดนะครับวิธีการอัดก็อัดเยอะๆเลยนะครับอัดจนถ้ามันแฟตออกจากซินนะครับ คือว่า ตุ๊กตาตัวนี้มันจะมีซินอยู่ซินกันน้ำนะครับ นี่ครับซินกันน้ำจะอยู่ตรงนี้ ถ้าเราอัดเยอะๆบางทีมันก็จะแฟตออกนะครับ อัดเยอะๆเลยนะครับคือว่าสมมุติ เราไถนาน้ำนี่ก็สำคัญนะครับคือว่าน้ำมันจะเข้า เราต้องอัดจารบีเข้าไปเยอะๆก่อน ครับผม ตัวนี้ต้องสองวันอัดก็ได้นะครับสองวันแล้วก็อัดทีนึง สองวันก็หลายชั่วโมงอยู่ประมาณสี่สิบมั้ง สี่สิบหรือยี่สิบชั่วโมงนี่แหละครับผม อัดสองวันทีนึง ครับผม จุดต่อไปก็พวกนี้ก็ไม่ค่อยสำคัญนะครับบางรุ่น บางรุ่นก็จะมีหัวอัดจารบีตรงนี้แต่รุ่นของของผมนี่ใส่มาไม่มีนะครับ ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้แต่ตัวนี้มี นี่ครับหัวอัดคือว่าอัดไปเลี้ยงข้างในนี้เฉยๆนะครับ อัดสัก ซื้อมาก็อัดไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ก็ไม่ต้องอัดอีก ก็จบครับอัดครั้งเดียวพอ เปลืองจารบีครับไปอัดตรงที่สำคัญสำคัญดีกว่า แขนยกตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่อีกคันของผมมี นี่ครับคันนี้ คันนี้มีนะครับ แต่คันนี้ไม่มีไม่เอาครับไม่ใส่ก็ได้ ครับมาดูข้างหลัง ตัวนี้จะเป็นผาน จี เอ็ม ที เนาะ แต่ถ้าช้างก็ อีกแบบหนึ่ง ตัวนี้เป็น จี เอ็ม ที จี เอ็ม ที ก็จะมีนี่ครับ ตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็นี่ครับ ตัวนี้เป็นตุ๊กตาหลัง ตุ๊กตาหลังก็ สำคัญนะครับคือว่าตัวนี้มันหมุนตลอด มีลูกปืนอยู่ข้างในนี้นะครับ ลูกปืนทำงานหนักคือว่ามันหมุนวันหนึ่งกี่รอบก็ไม่รู้นะครับ อัดวันต่อวันนะครับตอนเช้ามาแล้วก็อัดทีนึง อัดให้มันแฟตออกเอาจารบีเดิมออกเนาะ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับแต่ของ จี เอ็ม ที มีสองฝั่ง มีฝั่งนี้ด้วย ของ จี เอ็ม ที น่าจะอยู่ แถวรอบๆข้างนี้แหละครับ อ้าวไม่มีว่ะ อ๋อนี่ครับ นี่ ที่อัดจารบีลูกปืนตรงนี้นะครับต้องอัดทุกวันนะครับตัวนี้ก็สำคัญ เพราะว่ามันกิ้ง กี่รอบก็ไม่รู้นะครับเวลาเราไถโอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็หมดแค่นี้แหละครับ จุดอัดจารบีของผม ครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็มาพูดเรื่องหัวอัดจารบีเนาะคือว่า เราอัดตรงไหนบ้างคือว่าผม ใช้งานทุกวันครับผมก็รู้ว่าเราควรอัดตรงไหนบ้าง ตรงไหนที่สำคัญตรงไหนใช้งานหนัก ผมก็จะอัดตรงนั้นครับตรงที่ใช้งานไม่เยอะก็ อัดน้อยหน่อยนะครับสัก สามสี่วันก็จะอัด แต่ที่สำคัญจะอัดที่จะ อัดทุกวันก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็แนะนำ ให้พี่ๆเพื่อนๆก็ลองเอาไป ทำตามกันดูนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ มาติดตามมาเลยนะครับครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับ